โอเคเอาแล้วครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคแล้วสำหรับวันนี้เกมของ Roblox นะครับของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคแล้วสำหรับวันนี้อยู่กับการ review ตัวละครกันหนึ่งตัวนะซึ่งตัวละครเพิ่มเติมในวันนี้ตัวละครชื่อว่าทรังค์นั่นเองตัวนะซึ่งก็เป็นทรังค์ของเวอร์ชัน Future นะถ้าผมจะไม่ผิดนะทรังค์ Future นี่แหละถ้าผมคิดไม่ผิดและผมไม่ลืมตัวนี้ด้วยนะโอเคตัวละครของทรังค์ Future เนี่ยเป็นตัวละครที่เราได้จากการไปเล่นใน raid ของ Portal 1 อันนี้นะเป็น1ถึง4แหละมันจะ drop นะในที่นี้คือเราหา Portal 1เนี่ยจากการที่เรามาที่โลก1เนาะ แล้วก็มาที่ Infinity แล้วก็ลง raid เลยทุกคนนะเห็นไหมลงดัน จบ1รอบมันก็จะ drop ประตู Portal อันเนี้ย1อันเนาะแล้วก็วิธีการหา Portal 2 3 4เนี่ยแล้วให้เราทำการเล่น Portal 1เนี่ยให้จบนะนั่นคือให้ชนะนั่นเองนะมันก็จะ drop อันที่2มาให้แล้วก็จะมี drop พอเราชนะที่2มันก็ drop 3เล่น3ชนะก็จะ drop อันที่4แบบนี้นะ แล้วก็ วิธี summon ไอตัวประตูของ Portal นะเรามา ในตรงที่มันเป็นตรงเนี้ยในห้องเรื่อง Infinity นะแล้วก็มาใกล้ๆกับโต๊ะตัวเนี้ย แล้วก็ให้เราทำการกดนี่เลยกดใช้ประตูนะ use ไป นี่แล้วมันก็จะโผล่แบบนี้มาให้นะผมนะนี่แล้วก็เข้าไปความจุของด่านนี่ก็น่าจะเป็นสัก8คนนะถ้าผมจะไม่ผิดนะประมาณ8คน แต่ก็หาใน Discord ที่ก็หาไม่ค่อยเจอหรอกต้องมาหาแบบในเซิร์ฟทั่วไปนะครับผมนะโอเคมาส่วนของที่มัน drop ใน raid นะอย่างแรกเลยมันจะมี orb นะผมนะนี่เป็น orb ที่ใช้กับตัวของซามัสนี่เป็น God นี่ตัวสามารถตัวนี้สามารถใช้ได้นะผมนะเพราะว่าชื่อมันบอกอยู่ God Black Fusion นะผมนะ นี่โอเค แล้วก็ตัวต่อไปที่เขาจะให้มาจะเป็นตัวละครวัน 2-3 ตัวเนาะ จะมีทรังก่อน1ตัวเลยนะเป็นทรังร่างนี้ แล้วก็จะมีตัวรับของด่านก็คือตัวนี้ตัวนะซึ่งไม่แน่ใจว่ามาจากตัวอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันได้จากไหนนี่แหละผมงงมากเป็นทรัง Future เหมือนกันแต่เป็นทรังที่เป็นผมสีชมพูทุกคนนะแต่ว่ามันก็ดีแหละแต่ได้แค่นี้ก็โอเคละ แล้วก็ส่วนผสมนะที่ได้จาก raid แต่ละ raid เนี่ยมันก็ได้มาไม่เหมือนกันนะอย่างเดี๋ยวผมเปิดตามนี้แล้วกัน ตัวไหนก็เปิดแล้วนะทั้ง Future นี่ตัวส่วนชิ้นส่วน EVO เนี่ยก็จะมีตามนี้นะจะมีเคียว2อันปีดาบ2อันแล้วก็มีปุ่ม2อันนะซึ่งผมไม่ใจนะว่าใน raid T1 T2 T3 T4 เนี่ยมัน drop อะไรบ้างนี่ผมไม่จำนะลืมนะครับผมต่อไปเรามาดู stat ของตัวทั้งดีกว่าทุกคนนะตัวทั้งเนี่ยจะเป็นตัวที่ตีธาตุน้ำทุกคนนะก็เป็นตัวตีพื้นแล้วก็ราคา cost อยู่ที่750นะครับผมส่วน damage เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 4,760 นะถือว่าก็ค่อนข้างก็โอเคนะตีความเร็วอยู่ที่ประมาณ6วินะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่40 เมตรเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไว้เป็นตัวบนไหล่ใช่ไหมเขาก็จะเพิ่ม attack boost อีก 15% ทุกคนนะโอเคมาถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยตรงนี้ด้วยกันทุกคนนะโอเคไปไปดู skill effect อร่อยเท่ของทั้งเลยครับผม bye
Later.
โอเคมาตัดเข้ามาในเกมด้วยนะตัวทั้งเป็นตัวละครที่ตีพื้นฉะนั้นก็อยู่ตรงนี้เลยเป็นตีแบบ AOE ด้วยนะ เรียกว่าสุดจริง <laughs> ตั้งท่ามาแบบหล่อเท่เลยนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวทำการเพิ่มเลือดดีกว่าตอนนี้มันตีเท่าไหร่วะ วัน 5,400ใช่ปะแล้วสักประมาณแสนก่อนแล้วกันนะ สัก160,000ไป โอเคจัดไปนอน ตอนนี้มันตี AOE อ่ะตัวนี้ถ้าใครหาได้ก็แนะนำให้หานะดูเหมือนจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้รอยเข้า ว้าว โอ้เป็นการระเบิดพลังทุกคนนะเรียกว่าดีนะเนี่ยจะอยู่ที่ 2,225 บาทนะ แล้วก็จะเป็นการเพิ่ม damage จาก 5,470 เป็น 25,700 ทุกคนนะในราคา 2,250 ทุกคนนะ โอเค นี่อันนี้ยังเหมือนเดิมนะผมนะ ต่อไปขั้นที่ 2 จะเพิ่ม damage จาก 25,700 เป็น 112,000 แล้วก็เป็นการโดน nerf ด้วยนะจาก 6 วิเป็น 7 วินะผมนะแล้วก็เป็นการเพิ่มระยะการโจมตีจาก 40 เมตรเป็น 70 เมตรนะ 5,000 ปาบก็ให้ นี่เป็นตีแบบทรงกลมนะ โอเคตีแบบไหน ใช่ดาบอะ อาวุธประจำของทรังก็น่าจะเป็นดาบด้วยนะ ดาบอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคแต่เท่มากนะผมนะต่อไปขั้น 3 จะทำการเพิ่ม damage อย่างเดียวนะจาก 112,000 เป็น 263,000 นะในราคา 12,000 นะผมนะ โอเค อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ โอเคมาต่อไปขั้น 4 นะอันนี้จะเหมือนจะ TA แน่นอนถ้าเป็นไฮบริดอย่างนี้นะ damage จะเพิ่มขึ้นนะจาก2ล้านเอ้ยไม่ใช่2ล้าน263,000 เป็น 507,000 แล้วก็ระยะการโจมตีจะเพิ่มจาก 70 เป็น 90นะผมนะราคา 20,000 โอเคไม่แพงนะอัพแค่4ขั้นนี่ก็พร้อมบวกแล้ว โว้ พลังไม่รู้อะแต่เจ๋งมาก เฮ้ย พลังเท่นะตีเป็น AOE แล้วก็เป็น Air ด้วยนะผมคุ้มต่อไปขั้นที่ 5 นะจะอยู่ที่ราคา 660,000 นะแล้วก็จะเพิ่ม damage จาก 507,000 เป็น 1,870,000 นะ โอเค จัดปุยนอน อันนี้เหมือนเดิมนะผมนะอ๋อโอเค ต่อไปขั้นที่ 6 จะเพิ่ม damage จาก 1,870,000 เป็น 4,024,000 แล้วก็เพิ่มระยะโจมตีจาก 90 เป็น 100 เมตรนะ แล้วก็ในราคา 1,100,000 โอเคนี่คือ max และ max เต็ม speed โอเค เปี้ยงเขาให้ โอ้เรียกว่าถ้าเป็นร่างผมสีชมพูผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเปียกหรือเปล่าที่ผมไม่ชัวร์นะแต่ได้เคสที่ผมว่าก็เจ๋งแล้วนะ อัพแค่ประมาณสัก4ขั้น5ขั้นนี้ก็พอละถือว่าใช้ได้แล้วเหมือนกันด้วยนะโอเคมาเดี๋ยวทำการ buff หน่อยดีกว่านะสำหรับตัวของทรังอนาคตนะทั้ง future นะครับ โอเค ไหนดูซิเริ่มต้นอยู่ที่ 4,240,000แล้วก็100 เมตรนะ buff 300% ไป บาปเข้าไปตอนนี้ก็เป็น 16,900,000 เลยนะถือว่าเยอะมาก แล้วก็ระยะเป็น120 เมตรผมนะถือว่าใช้ได้ครับนะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบทำที่นี้กันทุกท่านใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีก่อนสวัสดีครับผมแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยผมนะบาย